สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพงศ์วันทอง ชื่อเล่นชื่อเอฟครับ อายุ 13 ปี มาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ
นี่โทษนะลูกเสื้อยาวหรือกางเกงสั้นลูก
เสื้อยาวครับ
ทำไมมัน เสื้อมันยาวใช่ไหมไหน
เสื้อยาวนะ
ครับ
กางเกงใส่กางเกงอะไรมา
ไอ
อ๋ออย่างนี้
้
นัก
นี่เอง
มวยนี่นะ
มวย ใช่ไหมเราเป็นนักมวยใช่ไหมลูก
ครับผม
เฮ้ยครูเพิ่งเคยเห็นนักมวยที่เป็นทรงแบบ
บางๆ
บางๆตัวยาวๆ
ขายาวๆ
เริ่มได้ยังไงไปต่อยมวยได้ยังไง
ก็เห็นแม่ลำบากครับ แม่เป็นหนี้ครับ
แม่เป็นหนี้
ตอนนั้นหนูอายุเท่าไหร่ลูกที่เห็นคุณแม่เป็นหนี้
ครับ 4-5 ขวบครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็แม่ทำงานครับ แล้วทีนี้ผมก็เห็นเขามาทวงแม่ครับ แล้วเขาก็พอแม่ไม่มีเขาก็ด่าครับ แม่ก็ร้องไห้ครับ ผมก็เลยสงสาร ครับ ก็เริ่มชกมวยจาก สงสารแม่ แม่เป็นหนี้ครับ
ก็ตอนนั้นก็เด็กๆก็ยังเล็กกันหมดเรียนหนังสือกันหมดเลยคุณแม่ก็ต้องแบบไปกู้หนี้ไปอะไรเงี้ยเพื่อจะมาแบบ ดูแลลูกๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่วงนั้นแม่เย็บผ้าอยู่ค่ะพ่อก็ทำงานแต่ว่ามันไม่ได้เงิน ตอนนั้นก็ไปยืมมา 5,000 ค่ะแล้วก็ บางทีก็10,000บ้างอะไรเงี้ยพอทบไปทบมามันเป็นเงินดอกเบี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นหลายแสนอะไรเงี้ยค่ะเพราะมันหลายปี
เขาก็ขับรถมาทวงครับ ได้แต่ดูครับ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ครับ ดูแม่นั่งร้องไห้ ผมก็บางทีก็ปลอบครับ ปลอบใจ ครับ ประมาณ 4-5 ขวบครับ ไปขอแม่รับจ้างล้างจานครับ แม่ก็ไม่อนุญาตครับ เห็นผมยังเด็กอยู่ครับ
เขาบอกอยากหารายได้ช่วยแม่แบบว่าเขาก็ถามว่าล้างจานนี้ได้กี่บาทอะไรเงี้ยเขาบอกล้างปกติก็ได้300เขาบอกว่า300ก็ดีนะแม่ให้ได้ตั้ง3คนเนี่ยอะไรเงี้ยจ่ายเจ้าหนี้ได้อะไรเงี้ย แล้วก็นั่งมองลูกน้ำตาไหลอ่ะแต่ว่าเรา มันพูดไม่ออกอะเนาะ เด็ก5 ขวบอ่ะ เขาอยากช่วยเรา
ก็ประมาณ 8-9 ขวบครับ ก็ ขอพ่อชกครับ พ่อเป็นเทรนเนอร์ครับ เทรนเนอร์สอนมวย พ่อก็ที่แรกก็ยังไม่อนุญาตครับ พอไปสักพักครับ ขอไปเรื่อยๆ พ่อก็อนุญาตให้ชกครับ เพราะว่าพ่อเห็นผมมุ่งมั่นครับ แล้วก็อยากช่วยแม่จริงครับ ครั้งแรกที่ผมชกมวยก็ตื่นเต้นครับ ไฟแรกผมก็ชกชนะคะแนนครับ ไม่เคยคิดอยากเลิกเลยครับ เพราะว่าอยากให้ครอบครัวสบายครับ อยากให้กลับมาลำบากเหมือนเดิมครับ
ตอนนั้นแม่เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ลูก
200,000ครับ
แล้วเราชกอ่ะสมมติเราชนะเนี่ยเราได้เท่าไหร่
ก็300ครับ ก็อาจจะมีแบบอัดฉีดครับ ประมาณ100-200ครับ
อ่ะแล้วถ้าแพ้ล่ะลูกแพ้ได้เท่าไหร่
แพ้ก็ค่าตัว300เหมือนเดิมครับ
300
อ๋อคือชนะแพ้เนี่ยได้ค่าตัวเดียวกัน
ได้แค่300 แน่นอน
ครับ
แต่ถ้าชนะได้อัดฉีดหน่อย
ครับ
ตอนนั้นวันแรกค่าตัว300 เอฟวันนี้ค่าตัวเท่าไหร่ครับ
3,000ครับ
โอ้โห กี่ปีนะจากวันนั้นจนวันนี้เนี่ย
3 ปีครับ
โอ้โห10 เท่า
พี่บอกเลยว่าค่าตัวเงินแสนไม่ไกลครับอยู่ไม่ไกลถ้ามาเงี้ย
แล้วมาจนถึงวันนี้หนี้แม่เหลือเท่าไหร่ลูก
หมดแล้วครับ
ฮะ
หมดแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยตายแล้วลูก
เดี๋ยว ถ้ามวยเงินแสนโอเคนี่มวยเงิน300
300เงินหลักร้อยมามวยหลักพัน
คือเงินที่ได้ทั้งหมดที่ในการต่อยมวยเนี่ยเราให้แม่ไปใช้หนี้หมดเลยเหรอ
จ่ายให้หมดเลยครับ
โอ้โห
โอ้ตายแล้ว
ลูกเอ้ย
นั่นแสดงว่าต้องชนะบ่อยแน่ๆเอางี้พี่ถามสถิติหน่อยตอนนี้ตั้งแต่ไฟแรกเลยเนี่ยที่ชก300เนี่ยจนมาถึงทุกวันนี้ต่อยมากี่ไฟแล้วครับ
ครับ เกือบ60แล้วครับ
ชนะ
30 กว่าครั้งครับ ประมาณนี้ครับ
แพ้
10 กว่าครั้งครับ เสมอครั้งเดียวครับ
เดี๋ยวนะลูกหนูชกแค่60ไฟท์แล้วทำไมถึงปลดหนี้ได้200,000น่ะ
ก็ชกข้ามรุ่นครับ ชกกับคนเก่งๆครับ ก็ค่าตัวเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็เขาก็ชมครับ แล้วเขาก็ชอบ เขาก็อัดฉีดอีกครับ
อ๋อข้ามรุ่นอีกครั้งนั้น60ครั้งนั้นก็เลย
มีค่าอัดฉีดด้วย อ๋อ ปลดหนี้
ปลดหนี้เลย
เพราะชนะมวยเก่งๆมาเยอะ
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดา
ใช่ไหมลูก
ครับ
แล้วเนี่ยนะ มีฉายาไหมลูก
มีครับ
ฉายาว่าอะไร
ซ้ายคันนายาวครับ
อ๋อเราถนัดซ้ายด้วยป่ะลูก
ครับ
โอ้ถ้าเป็นนักมวยนี่ถนัดซ้ายนี่
โอ้โห
ได้เปรียบใช่ไหม
บอกเลยนะว่าคู่ต่อสู้จะ
เดาทางยาก
จับทางยากคือจะเป็นต่อนิดๆอ่ะ
เคยมีรางวัลอะไรการันตีบ้างไหมที่ผ่านมา3 ปีเนี่ย
มีครับ
รางวัลอะไรลูก
อดีตแชมป์ชมรมมวยสยามภาคกลางภาคตะวันออกครับ
โอ้โห
โอ้โห
เอาไปอีกสักดอกนึงนะ แล้วอย่างช่วงที่ผ่านมาลูกโควิดเนี่ยเขาปิดสนามมวยเงี้ยกระทบกับเรามากน้อยแค่ไหนลูก
ใช่
ก็ไม่ได้ชกมวย 3-4 เดือนครับ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะรายได้มาจากไหนอ่ะ
ก็ ขายทุเรียนครับ ไปรับทุเรียนมาขายครับ
อ๋อ
แล้วปอกไม่ธรรมดาด้วยเขาใช้แข้งซ้าย อาวุธของเขาปอกเฮ้ยจุดขาย
อ๋อ
ปอกยังไงหรือขายเป็นลูก
ก็ขายเป็นลูกครับแล้วก็ให้แม่ปอกผู้ครับ
อ๋อ
ปอก
ขายอยู่ก่อนหน้านี้แล้วไหมลูกหรือว่า
ไม่ครับเพิ่งช่วงโควิดครับก็รับมาขายครับ
แล้วเราทำหน้าที่อะไรอะลูกแม่เขาปลอกหนูแม่ปอกหนูทำอะไร
ครับ
ก็แพ็คครับแพ็คใส่กล่องแล้วก็
อ๋อ
เราไม่เคยทำมาก่อนไม่มีความรู้มาก่อนแล้วเรารู้ได้ไงว่าเราต้องเลือกแบบไหนยังไงอะไรยังไง
ก็ถามส่วนครับแล้วก็ดูจาก YouTube ครับ
อ๋อศึกษาจาก YouTube ดูทุเรียน
โอ้โห YouTube University อีกแล้ว
variety จริงๆเลยอ้าว
นะเป็นมหาลัย YouTube ติดใจเลยไหมเลิกต่อยมวยแล้วหันมาขายทุเรียนแทนละ
เก่ง
ไม่ครับชกมวยเป็นหลักครับ
ชอบด้วยใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ปลดหนี้แม่แล้วเนี่ยเราก็ยังไม่เลิกทำเพราะอะไร
ก็อยากจะประสบความสำเร็จครับ เป็นแชมป์เวทีมาตรฐาน
ละไปซะแล้ว
อย่างว่านะคนเราปลดหนี้ให้แม่ได้เพราะมวยทำไมจะสร้างชีวิตได้เพราะมวยไม่ได้
เนอะ
ครับ
เอาล่ะวันนี้ก่อนที่หนูจะไปโชว์ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
เครื่องซักผ้าให้แม่ครับ
ทำไมลูกตอนนี้แม่ยังซักมืออยู่ใช่ไหมหรือว่าเครื่องเก่าพัง
ซักเครื่องครับซักมืออย่างเงี้ยครับเพราะว่าเครื่องเก่าพังครับเป็นปีแล้วครับแล้วก็ไม่ค่อยสะดวกกันครับเลยต้องไปคอยขับรถเอาไปซักเครื่องครับหยอดเหรียญเงี้ยครับ
อ๋อ
อ๋อคือเราจะได้เอาเวลาไปทำงานอย่างอื่นอีก
ใช่
ครับ
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
หน่วยก้านนี่เป็นนักกีฬานะ เป็นนักวิ่งก็ได้นะลูก
นะ
ครับ
ขายาวมากเลย เคยวิ่งไหม
เคยครับ
แล้วถือว่าวิ่งเร็วไหม
ก็เร็วครับ13 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถือว่าเร็ว
ฮะ
13 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือว่าในเวลา 1 ชั่วโมงเขาวิ่งได้ 13 กิโลครับ
อ่า
เอฟลูก นอกจากโตขึ้นอยากเป็นนักมวยแล้วอยากเป็นอย่างอื่นไหมลูก
ก็อยากเป็นเทรนเนอร์สอนมวยครับ
ก็คือในสายด้านการกีฬานี่ลูกนะ
เหมือนคุณพ่อ
ก็ต้องตั้งใจเรียนควบคู่ไปด้วยนะลูกนะ แต่วันนี้พอมาสู่เวที
ครับ
Super Ten เนี่ย จะต้องมีภารกิจบางอย่างมาท้าทายน้องเอฟ
ครับ
แต่เด็กคนนี้เขาเกี่ยวโยงกับทุเรียน
ไม่นะ
ดังนั้นเตรียมพบกับภารกิจของน้องเอฟครับ
ไม่นะ ไม่นะ
ทีมงานครับ ภารกิจมาครับ
เฮ้ยแต่ทุเรียน <laughs> ไม่เอา
เบาด้วย เอฟลูกแล้วตอนนี้ก็ยังเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมลูก
เรียนครับ
เรียนไว้นะ
ครับ
ให้มีทางเลือกไว้ด้วยคือไม่ต้องเรียนเก่งหรอก
ใช่
เรียนให้รู้
ครับ
อย่าทิ้งการเรียน
ครับ
เพราะว่าถ้าเราเรียนหนังสือเราเป็นอะไรก็ได้
ใช่ใช่
เป็นนักกีฬาเป็นนักมวยทำธุรกิจได้หมดเลย
คือเราจะมีช้อยส์มีทางเลือกในชีวิตเยอะขึ้นนะลูก
ทางคณะกรรมการครับ
เฮ้ย
ที่กำลังขึ้นมานี่คือเสาครับ แล้วก็ยางรถยนต์ โจทย์นี้มีชื่อว่า เตะ จุดจุดจุดทุเรียนครับ ทีมงานครับมาครับ
เตะจุดจุดจุดทุเรียน
เตะผ่าทุเรียนเหรอ
เอาแล้วโถ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ เตะทุเรียนเหรอ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยตายแล้วเราก็นึกว่า
ยอันนี้ไว้ซ้อมเล่นกันที่บ้านเถอะ
ใจร้าย ให้เตะทุเรียน
เตะจุดจุดทุเรียนที่ว่านะครับคือเตะห่อทุเรียน ทีมงานครับนำขึ้นมาให้หมดสิครับ
แม่ชอบอย่างนี้นะ
ลีลาเหลือเกิน
ให้เราค่อยๆคิดไปเรื่อย
แหม
ตรงนั้นคือมีทุเรียนที่แกะแล้วครับ ภารกิจก็คือว่าเดี๋ยว F เขาจะต้องไปผูกตัวเองกับยางรถยนต์แล้วก็ต้องวิ่งไปห่อทุเรียน F ทางนี้ลูกมา
อย่างอื่นผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ผมสนใจว่าทุเรียนที่ห่อนั่นน่ะพันอะไรฮะ
น่าจะ1,000 กว่าบาทเพราะว่าเยอะอยู่ครับ
แต่ละคน
พันกว่าบาทอะไรนะพันยี่ห้อมันอ่ะยี่ห้อมัน
สายพันธุ์
สายพันธุ์
ผมถามผู้เชี่ยวชาญครับ F ครับน่าจะพันธุ์อะไรลูก
หมอนทองครับ
หมอนทอง
จบชีวิตแล้วห่อดีๆ
ท่านกรรมการครับเดี๋ยวน้องเอฟจะเปิดตัวจากตรงนี้ครับ ก็มัดตัวเองกับ ล้อยางนะครับแล้วก็เตะลูกโป่งหนึ่งครั้งแตกปั้งวิ่งไปตรงนู้นครับแล้วก็นำกระดาษห่อทุเรียน ห่อเสร็จปุ๊บก็วิ่งลากยางไปเตะลูกโป่งสองลูกกลับมา รับด้วยพลาสติกครับพอเสร็จแล้ววิ่งกลับไปเตะลูกโป่ง3ลูกทำสิ่งนี้ให้แล้วเสร็จภายในเวลา 60 วินาทีครับ ความยากคือแรงเสียดทานนะครับล้อกับพรมเสียดทานสุดๆครับเอฟพร้อมนะ
ครับขอถอดเสื้อได้ไหมครับ
ได้ได้ลูกได้ได้เดี๋ยวให้น้องถอดเสื้อหน่อย
คือแรกๆมันยังกำลังขาได้ไงครูแต่พอไปสักสองรอบเนี่ยมันจะหนืดเลยล่ะ
เอฟพร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
สู้ไหมลูก
สู้ครับ
สู้เพื่อใครครับ
เพื่อครอบครัวเพื่อแม่ครับ
ยอดเยี่ยมมาก
เยี่ยมเลยฮะ
เตรียมตัวนะครับ เวลา 60 วินาทีนะครับ จับเวลาครับ ลูกแรกแตกครับ
สบาย
ดี
วิ่งเร็วเร็วเร็ว
ต้องห่อกระดาษนะครับ
สวยๆโอ้น่ากินมากครับหมอนทอง
ไปลูกมา
กลับมาลูกเตะ2ลูกครับ
มาเลย
ตีโค้งหน่อยตีโค้งหน่อยโอเค
จัดเลย
1 2ต่อลูก
ยอด
ไม่มีพลาด
ตีโค้งหน่อยตีโค้งก่อน
ต้องรับพลาสติกครับ
ใจเย็นช้า
ดึงพลาสติกมาครับ เวลาเหลือเยอะลูก
เวลาเหลือเยอะเวลาเหลือเยอะไม่ต้องกลัว
ตัดพลาสติกครับ รับครับเอาให้สวยลูกเอาให้สวย
ทำละเอียด
ตึงๆลูก เวลาเหลือ
มา
10 วินาทีครับ3ลูกครับ 1 2 3โอ้ เวลานะครับ
โอ้โหไม่มีพลาด
แต่ขอดูทุเรียนก่อน
โอ้โห
สวยงามจากที่ดูตรงนี้
ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านทุเรียนศาสตร์การรับพลาสติกแบบนี้เป็นยังไงครับพี่โก
อ๋อ อันนี้คือแรปถูกต้องเดี๋ยวขออนุญาต โอเค
แล้วอันนั้นเปิดทำไม
ถูกต้อง เปิดดูว่าเขาปิดไว้นะ เปิดดูว่าอย่างนี้โอเค
เปิดทำไม เปิดดูแล้วรู้ว่าเขาปิดแล้ว
อ๋อทุเรียนเนี่ย อันนี้คือทุเรียนจำได้เลยจำได้เลยเดี๋ยวครูต่อไปครับผม ดูเช็คของต่อไปฮะ
อันนี้นะทุเรียน
ทุเรียน ครูอย่าเป็นอย่างเขา
ครูขอข้ามไปแล้วกันในส่วนนี้
ครับผม เอ๊ะอันนี้เขาทำอะไรมาฮะเนี่ย
โอ้โห
เขาเคยถูกห่อไว้ครับเขาเคยห่อไว้ครับ
เขาเคยถูกแล้วเขา ทำไมมาเป็นแบบนี้ฮะ
เฮ้ยตายเลยแย่
กรรมการตรวจสอบว่ามีทุเรียนไหม
หนูตรวจสอบว่ามีทุเรียนจริงหรือเปล่า
ทุเรียนเสียบไม้ด้วยน่ารักมาก
ผมแค่อยากรู้ว่า
ครับ
คือยี่ห้ออะไรแค่นั้นเอง
อ๋อยี่ห้ออะไรน้องเขาคาดการณ์ว่าเป็น
หมอน
หมอนทอง
ผมไม่ค่อยเชื่อคนง่าย
ใช่อย่าไปเชื่อพี่
อู้กินเป็นลูกชิ้นปิ้ง
หมอนทอง ถูกต้องฮะเรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะ
มันเกี่ยวอะไรกับการแรปห่อ
ชิมทำไมคุณลูกค้าชิมทำไม
ครูอยากให้แรปใช่ไหมฮะวันนี้ผมมาที่ซุปเปอร์เทนวันนี้ผมกินทุเรียนเป็นๆพอยังฮะ
ผมแรปพอ
โยโย่
อ๋อ ตลกแล้วรับประทานได้
ผมแรปเรียบร้อยแล้วฮะ
สรุปภารกิจนี้
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ ทางคณะกรรมการครับโจทย์นี้ต้องใช้อุปกรณ์ครับทีมงานครับมาครับ นี่ คิดค้นขึ้นใหม่อีกแล้วครับ
มาอีกแล้ว
นวัตกรรมมาเรื่อยๆ
เดาได้ไหมครับ
มีของเลื่อนๆมาแล้วก็เตะ
เตะ
ไม่เตะครับ
ต่อย
ไม่ต่อยครับ
กัด
ไม่ใช่กัดครับเดี๋ยวผมขออุปกรณ์เสริมอีกครับทีมงานครับมาครับ
งับเหรอ
พอนึกได้ไหมครับ
เป่า
มีคำว่าเป่าครับ เวลาจะหมดแล้วครับ
ซิทอัพเป่าเทียน
ซิทอัพดับเทียนครับทีมงานครับขอเทียนครับ
โอ้
คือที่พูดไปไม่คิดว่าจะทำนะ
ท่านคณะกรรมการครับ
ครับ
น้องต้องซิทอัพดับเทียน25เล่มภายในเวลา60วินาทีครับ พี่โก้กับพี่หอยจะลองยิงชุบมาสาธิตไหมครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีสาธิตครับ
สบายอยู่แล้วโก
ครับ
ไป
เดี๋ยว ใครสบาย
เอาโกสบายอยู่แล้ว
โก้สบายอยู่แล้วพี่โก้
ได้ฮะ
ไหวไหม
ได้
เชิญพี่โก้ครับ ซิทอัพต่อเนื่องนาทีหนึ่งดับเทียนได้25เล่ม
เอ้ยดูกล้ามท้องเราสิ
พี่โก้ครับ
ครับ
ไหนลองซิทอัพดูหน่อยครับ แล้วต้องดับเทียนจังหวะขึ้นมาเนี่ยครับดับเทียน
เป่า คู่ เอาลองดูก็
เราไหวไหมหรือใช้พี่หอย
ไหวหนูไหวแต่หนูว่าพี่หอยน่าจะศักยภาพดีกว่าหนู
เฮ้ยพูดอย่างนั้นเลยเหรอ อย่างนั้นพี่เอง
โอ้โห
ไม่อยากให้คนมาบอกอย่างนี้
เอางี้ดีกว่า พี่โกว่านาทีหนึ่งพี่โกได้กี่เล่ม
ไม่เกิน10
10พี่หอยได้กี่เล่ม
เทียนไม่พอที่กว้างอยู่
สองคนแข่งกันก่อนนะเดี๋ยวครูพี่ขอดูสองคนนี้ก่อน
ไปเอาเทียนมาให้หมดร้านเลย
จ้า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  เดี๋ยวผมขอแมตช์หยุดโลกก่อนนะครับ
ครับผม
สู้นะพี่โก้
ครับ
พร้อม จับเวลาครับ
โอ้ย
หนึ่งเอาไม่ดับครับ ดับหนึ่งครับ ดับสองครับเอาไม่ดับครับ ดับสองครับ ไม่ดับครับ ดับสามครับ สี่ครับเอาไม่ดับครับสาม สี่
โอ้ย
ห้า หก เจ็ด ไม่ดับนะครับ ไม่ดับนะครับ
แรง
ไม่ดับ
มันหมดแรงอ่ะ
เจ็ด
โอ้ เก็บลมไว้หายใจเถอะโกะ
พอนะครับ พอนะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับว่า
ครับ
ผู้เสียชีวิตเนี่ย พยายามทำเต็มที่
นี่แหละ
ทำตามหน้าที่นะครับซึ่งในแง่ของรายการเราคงจะมีเหรียญเกียรติยศให้
ครับ
นะครับแล้วก็สตูดิโอนี้ตั้งชื่อเป็นสตูดิโอโก๊ะตี๋นะครับเพื่อให้ระลึกถึงผู้วายชนนะครับ
โอ้ยตาย
ยัง
ขอบคุณพี่โก้ครับ
โอ้โห
ขอบคุณพี่โก้ครับ พี่โก้
ได้กี่เล่มได้กี่เล่ม
7 เล่ม
7ค่ะ
พี่หอยครับน้องได้7
ผมบอกอย่างเดียวจะพอเหรอครับ
โอ้ทีมงานครับติดต่อไปร้านทำเทียนครับ
ไม่ฮะแรงผมจะพอเหรอ
พี่
ฮะ
7 เล่ม
อะไรนะ
พี่หอยดูแข็งแรงกว่าน้องพี่ต้องได้สัก15
15 พอเหรอครับ
เล่มพี่ ใครพี่
แรงผมเนี่ยจะพอเหรอ
มา
มา
พี่หอยประจำนี่ครับ พร้อมเตรียมตัวจับเวลาครับ
เดี๋ยว
ใจเย็นพี่ใจเย็น
สอดขาเข้าไปก่อน พอสบายมาก
พร้อมนะครับ
เฮ้เฮ้เฮ้พลังจงลงมา
เป็นอะไรเหรอพี่
เก็บแรงไว้เถอะพ่อเอ้ย
พี่หอยเป้าหมาย15 เล่มนะครับ
ครับ
จับเวลาครับ ยังไม่ดับครับ ยังไม่ดับครับ
ไม่ดับเลย
ไม่ดับครับ ยังไม่ดับยังไม่ดับ
โฟกัสหน่อย โอ้โหลม
ยังไม่ดับครับยังไม่ดับเลยครับพี่หอยตอบแรงๆพี่หอยแรงๆ
โอ้ยเสียงเหมือนงูขู่พ่อ
พี่ขอเล่มเดียวเล่มเดียวพี่เล่มเดียวเล่มเดียวเดี๋ยวพี่แม่ดูอยู่พี่แม่ดูอยู่
เอาให้เปล่าไม่ถุย เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
พอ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 
นี่
หนึ่ง
ดับแล้ว
โอ้
ดับ
พ่อคุณเอ้ย
พี่หอยพี่โกะ
ฮะ
ยากหรือง่าย
โอ้พี่ยาก
มัน
ไอ้ซิทอัพอะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าทำยังไงจะต้องเป่าให้เทียนดับด้วยเพราะว่า
เฮ้ยก็ไม่ได้ยากนะ ผมได้ตั้งอันนึงนะคุณ
พี่ครับ ทางสมาคมเทียนกำลังส่งเทียนมาอยู่
อะ
พอพี่ต้องการเยอะๆขอบคุณพี่โก้พี่หอยครับขอบคุณครับ
เก็บไว้ไหว้พระดีกว่า ครับผม
แรงแบบว่า เสียงแบบขู่พ่อพ่อเหมือน
เข้าสู่ภารกิจครับ
นี่แรงลม
เอฟลูกเวลา60วินาทีนะลูก พร้อม เตรียมตัว เริ่มครับ1ครับ
เฮ้ยทำไมก็
สบายสบาย
2ครับ
โอ้โห
3ครับ
เออ
4 5
ดับลุก
6
ทำไมดูสบายขนาดนี้ล่ะลูก
7 8
โอ้โห
9 10 11 12 13 14ไม่ดับครับ14 15 16 17 18 19อีกนิดเดียวลูก20 21 22 23 24อีกเล่มเดียวลูก25ทันไหมลูก โอ้ทำทันก่อนหมดเวลาครับ
โอ้โห
ท่านคณะกรรมการครับท่านเคยสูบลูกโป่งไหมครับ
อุ้ย
เราใช้แรงจากไหนครับ
แรงจากแขนนะ
แขนครับ
สูบไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ
สูบจนกว่าลูกโป่งจะแตก
ฮะ
วันนี้เปลี่ยนไปครับเราจะเปลี่ยนจากพลังแขนเป็นพลังเตะครับทีมงานครับภารกิจสุดท้ายครับ
โอ้โห
โอ
นวัตกรรมอีกแล้ว
้
นวัตกรรมใหม่อีกหนึ่งชิ้นครับ เตะสูบโป่งครับ ท่านคณะกรรมการครับเมื่อเราเตะจะเกิดแรงดันลมไปสูบลูกโป่งครับ
ครับ
ถ้าเราหยุดเนี่ยลมมันจะไหลลงมานะครับ
อ๋อ
ต้องต่อเนื่องต่อเนื่องนั่นหมายความว่าน้องเอฟต้องเตะแรงและเตะเร็วเตะให้ถี่เตะจนกว่าลูกโป่งจะแตก
เร็ว
ภารกิจนี้เราให้เวลาน้องเอฟ45 วินาทีครับ เอฟลูกต้องการกำลังใจจากใครที่สุดในภารกิจนี้ลูก
พี่ทีมงานแล้วก็ครอบครัวด้วยครับ
พี่ๆทีมงานครับคุณแม่ครับกำลังใจกับน้องเอฟหน่อยครับ เอฟ พูดขอกำลังใจจากแม่ลูกพูดกับกล้องลูก
แม่เอฟขอกำลังใจหน่อยนะเอฟจะสู้เพื่อแม่นะเพื่อครอบครัว
สู้ๆนะลูกรอเชียร์อยู่ หนูทำได้อยู่แล้วเก่งๆ
เวลา 45 วินาทีนะครับ เตะเพื่อสูบลูกโป่งให้แตกครับ เตรียมตัว จับเวลาครับ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โหถี่มาก
เฮ้ยโอ้โหนั่นเตะ
ลูกโป่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ข้างบนมีเข็มอยู่นะครับ ต้องใหญ่จนไปโดนเข็มนะครับ
โอ้ย
โอ้ใกล้แล้ว
อีกนิดเดียวลูก
ใกล้แล้ว
ต้องไม่หมดแรงนะครับ
ทำไปลูกทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ
อีกนิดเดียวลูก
นิดเดียว
อีกนิดเดียว
นิดเดียว
อีกนิดเดียว
นิดเดียว
อีกนิดเดียว
โอ้โห
มีใครนับไหมครับว่าเตะต่อเนื่องไปกี่ครั้ง เตะต่อเนื่องไป 42 ครั้งครับ
โอ้โห เพราะฉะนั้นต้องคำว่าวิหนึ่งนี่2 ครั้งเลยนะ
ใช่ครับโอ้โหนี่คือเบิ้ลเร็วมากนะครับและชัดเจนมากครับทำได้ทันก่อนหมดเวลาครับเก่งมากลูก ทีมงานครับรบกวนด้วยครับ ทางคณะกรรมการครับวันนี้เราได้รู้จักกับน้องเอฟเด็กที่อาสาทำทุกอย่างเพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัวทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
เอฟรู้ไหมว่าสิ่งที่ทำให้เอฟประสบความสำเร็จวันนี้มันเป็นส่วนผสมของ3อย่าง อย่างที่1คือมุ่งมั่น อย่างที่2คือเป้าหมายชัด แต่2ตัวนี้ไม่พอนะลูก คนบางคนเนี่ยเวลาตั้งเป้าไปแล้วมันสุดท้ายทำไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วทำเพื่ออะไรหรือเพื่อใคร
ครับ
แต่หนูว่ามีฐานตัวสำคัญคือหนูตอบตัวเองได้ชัดเจนว่าหนูทำสิ่งนี้เพื่ออะไรและเพื่อใคร
ครับ
มันเลยกลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากเลยว่า200,000คือเป้าหมาย ความมุ่งมั่นคือใจหนู และมีครอบครัวเป็นตัวที่ขับเคลื่อนให้หนูไปสู่เป้าหมายได้
ครับ
เป้าต่อไปของหนูคือนักมวยเงินแสนครูเงาะย้ำตรงนี้ว่าตั้งไปเป็นนักมวยเงินล้าน
ครับ
นะลูก เพราะว่าคนอย่างหนูตั้งตรงไหนไปได้เสมอ ครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ทางคณะกรรมการครับความฝันที่ F มาซูเปอร์เทนวันนี้ครับอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระความเหนื่อยของคุณแม่ครับอยากได้เครื่องซักผ้าครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเรา3คนให้
ผ่านครับ
เอฟลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความมุ่งมั่นความฝันและความกตัญญูของเราไปยังผู้ใหญ่ King Power ท่านภูมิใจในเอฟมาก
ครับ
และเตรียมสิ่งนี้ให้กับเอฟครับหันไปมองด้านนั้นลูก พี่ๆทีมงานครับขอความฝันของน้องเอฟด้วยครับ เอฟหันมามองได้แล้วครับ คิดว่าแม่จะชอบไหมลูก
ชอบครับ
มันมีระบบอัตโนมัติเยอะเลยนะลูกนะการล้างการซักการปั่นต่างๆนี่ตั้งเวลาอะไรได้เยอะแยะเลย
ครับ
พอเห็นเครื่องซักผ้าแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงลูก
รู้สึกสะดวกขึ้นนะครับ
ดีใจไหมลูก
ดีใจครับ
อยากจะบอกความรู้สึกนี้กับใครลูก
แม่ครับ
รักแม่ไหม
รักครับ
มากขนาดไหนลูก
มากสุดในโลกครับ
เอฟครับพูดกับกล้องนี้ไปถึงแม่เลยลูก
แม่เอฟทำได้แล้วนะ แม่ไม่ต้องลำบากแล้ว เอฟจะให้แม่สบายจะเลี้ยงแม่เองเหมือนที่แม่เลี้ยงเอฟตอนเด็กนะ ครับ
สิ่งที่มีคุณค่าอย่างมากที่เราสัมผัสได้คือวิธีคิดและจิตใจของเขาความกตัญญูที่เป็นแบบอย่างนะครับเด็กกตัญญูแบบนี้ต้องมีของแถมครับ
ค่ะ
อุ้ย
พี่ๆ King Power เตรียมของแถมให้กับน้อง F ครับ F ลูกหันไปมองด้านนั้นครับ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ทีมงานครับขอของแถมครับจากพี่ๆ King Power ครับ
โหสีอย่างเท่
หันมามองได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการครับเขาไม่เคยมีรองเท้าวิ่งนะครับเขาเคยมีอยู่คู่หนึ่งเป็นคู่ที่ได้รางวัลจากการไปวิ่งเผอิญว่าใส่วิ่งใส่วิ่งแล้วไปสะดุดครับรองเท้าขาด ดังนั้นคู่นี้จะมีประโยชน์มากต่อน้อง F นะครับวันนี้พี่ๆ King Power ให้เครื่องซักผ้าให้รองเท้าแล้วก็มีทุนการศึกษาสมทบให้ด้วยนะครับรวมวันนี้นะครับมอบให้น้อง F จาก King Power 23,000 บาทจาก King Power ครับ
ครับ
ขอบคุณมากที่มารายการนะลูกนะหนูเป็นเด็กที่น่ารักมีชีวิตชีวาแล้วก็กตัญญูฝากเรื่องหนึ่งสำคัญจริงๆอย่าทิ้งการเรียนนะลูกนะ
ครับ ครับ
การเรียนจะทำให้เราสามารถเปิดโลกไปสู่ทุกสิ่งได้ในอนาคตนะลูกนะ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับน้องเอฟครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
หนูว่าแม่เขาเลี้ยงมาดีพ่อ
จริง
ครับครับ
บ๊ายบาย
ครับ
คุณนักกีฬานะเนี่ย
ใช่ใช่
คุณนักกีฬาเลย
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดที่หนูคุยกับครูเงาะอ่ะครูเงาะบอกว่าเขามีต้นทุนวิธีคิดและต้นทุนหัวใจที่ดีมากคือหนูว่าพ่อแม่เขาสอนมาดี
รักดีนี่คือความรักในครอบครัว
จริงค่ะ จริงค่ะ
สามารถสร้างสิ่งนี้ขึ้นได้
หนูว่าพ่อแม่เขาถ่ายทอดมาดีมาก
อืม
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มัน จะยาวแสนไกลจะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง
ก่อนจะมา Super10 ผมก็ฝึกหนักเลยครับ ซ้อมก็วิ่งครับ วิ่งให้เร็วๆครับ แล้วก็ฝึกซิทอัพเป่าลมครับ แล้วก็มีฝึกเตะเบิ้ลกระสอบครับ จะได้มีกำลังขาในการเตะเบิ้ลในรายการครับ และแม่ก็เตรียมอาหารที่มีประโยชน์ให้ทานครับ แล้วก็ให้นอนเยอะๆครับ เพราะว่าจะได้มีแรงมาถ่ายรายการครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรามีช่องทางออนไลน์ทาง YouTube นะครับ superjeew Official นะครับท่านผู้ชมครับเราจะมีคลิปที่เคยชื่นชอบชมทุกวันนะครับ จะมีคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์แล้วก็มีคลิปพิเศษด้วยที่ทางช่องทาง superjeew Official นะครับฝากเชิญชวนช่วยกันกด Subscribe นิดนึงครับ อยากจะอ้อนเพราะว่าเราใกล้จะล้านแล้วครับล้าน sub แล้วครับ
ซูเปอร์เท็น SEASON4 เสาร์นี้ 4:50 น.